เอาน้องหมาให้แม่ อ่ะเดี๋ยวแม่เตรียมขนมรอ มา เร็ว เอาน้องหมาในตะกร้าให้แม่เร็ว แม่เก็บตะกร้าหนูขึ้นมาแล้ว เร็ว มา เอาน้องหมาในตะกร้ามา น้องหมานะ แม่วางไว้ง่ายๆเลย น้องหมา น้องหมานะมันน้องเสือลูก เอาน้องหมา อันนั้นก็ไม่ใช่ค่ะนั่นน้องปลา น้องหมาในตะกร้านี่ไง นั่นไงหนู ใช้เรื่องมาก เดี๋ยวตั้งสติดีๆ เอาใหม่ พาเพลิน พาเพลินไม่เอาดิ พาเพลินอย่าทำนิสัยแบบนี้ ใครสั่งสอน น่ะอดนะ เอาไหมขนมเนี่ย ไปเอาน้องหมามาให้แม่ก่อน อ้าวงั้นอด เออ เอาปะเนี่ย แกะแล้วนะขนมอ่ะ เร็ว เอาน้องหมามาในตะกร้า เร็วๆ น้องหมามาก่อน เร็วๆ มา เนี่ย เอาน้องหมามา เอาน้องหมาในตะกร้ามา นู่นไงข้างหน้าหนูอ่ะ yes เออ ต้องมาชักกระเดวกระเดวก่อน อ่ะ ไป อ่ะ แล้วก็ไปเตรียมตัวรอป๊า กินกับป๊าอีกรอบ โอเค โอเค ไอ้ป๊าเขาให้กินแล้วขอบคุณหน่อย
ขอบคุณป้าหน่อยสิ
เนี่ย ขอบคุณแล้วแม่จะให้ปลา
ขอบคุณก่อน
ว่าไง อ่ะ ขอบคุณแล้วแม่ให้ปลา
ขอบคุณก่อน เร็วไม่มีแล้วไม่ได้ให้แล้ว นะขอบคุณก่อนเร็ว
ไม่ยอมขอบคุณหาวเนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย
ก็หวังแต่ของกิน
เออ ไม่ให้แล้ว
แล้วเมื่อไหร่จะได้ขอบคุณสักทีอ่ะ
ได้ยินไหมคะ เมื่อไหร่จะได้ขอบคุณสักทีหวังแต่ของกิน
นะขอบคุณก่อนเร็ว
ทำไปจะนั่งหลับแล้วค่ะ
เร็ว เร็ว ขอบคุณก่อนนะใส่ข้างหนึ่ง
<laughs> ทำเหมือนคนไม่มีเรี่ยวแรง
ขอบคุณใส่ข้างหนึ่ง ข้างนี้ ข้างนี้
เอา
ขอบคุณ ขอบคุณด้วยตอนนี้ขอบคุณอ่ะรักด้วยรัก มองแต่แม่
รักเขาสิได้เข้ามานอนเร็ว
แล้วให้แม่สั่งแล้วเนี่ย
แม่พูดมากแม่ปวดฟันเร็ว
เร็ว
ไป
ขอบคุณก่อน
รักป๋าก่อน อึ๊บ
อึ๊บ หนึ่ง
เร็ว
นี่ เร็วสิ
ไม่รักละไม่รักป๊าละ
ไม่รักเหรอ
ไม่รักก็แยกย้ายไป
ฮะ ไม่รักเหรอ รักป้าหน่อยเร็ว
ทำหน้าอึนมากอ่ะ
เร็ว
พาเพลิน
รักป้าไปยัง
ต้องให้กัดหูเว้ยเป็นซาดิสเหรอชอบตบจูบเหรอ
อ่ะ
ฮะ
ไลค์ดีได้ไหมไลค์ดีป่ะ
จ้องแต่นี่นี่
ไลค์ดีดิ
หน้าหน้าแบบจ้องแต่คาง เออไปพอแล้วได้เหรอ อุ้ยปลาได้เหรอ ปลาอุ้มไหวเหรอ ฮะปลาต้องปลาต้องคานอ่ะ ลุกขึ้นเดินไม่ได้ยืนไม่ได้
ยืนไม่ได้
ปลาต้องคานอ่ะ โอ้ยตายแล้ว
โอ้